Whoa!
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของข่าวเด็ดภาคดึกค่ะ เริ่มกันที่คลิปจากกล้องหน้ารถที่จับภาพวินาที รถจักรยานยนต์พุ่งชนด้านหน้ารถอย่างแรง ขณะที่รถกำลังเลี้ยวขวาออกจากซอยด่านสำโรง สิบสี่ ตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการ เป็นเหตุให้เด็กชายอายุ สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นผู้ขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บที่ขาซ้าย เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุและสอบสวนคนขับรถให้การยืนยันว่า ขณะขับรถออกจากซอยไม่ได้ขับเร็วหรือประมาท แต่ระหว่างที่จอดรอจะเลี้ยวขวา คนเจ็บขี่รถจักรยานยนต์มาค่อนข้างเร็ว และคาดว่าจุดที่เกิดเหตุเป็นมุมอับสายตาทำให้ต่างฝ่ายต่างมองไม่เห็นจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกประกาศตามหาผู้ลักลอบเก็บดอกบัวแดงและสายบัวแดงภายในคูเมืองประตูชัย ซึ่งถือเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดพิษณุโลก ทั้งนี้ขอให้กลุ่มผู้กระทำการดังกล่าวเข้ารายงานตัวกับนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกภายในวันพรุ่งนี้ มิเช่นนั้นจะถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย สำหรับจุดนี้เจ้าหน้าที่จัดเตรียมและปรับภูมิทัศน์ไว้ เพื่อมอบเป็นของขวัญปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก่ชาวจังหวัดพิษณุโลกและนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเมืองสองแคว ตำรวจสภ.เมืองฉะเชิงเทราและเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าให้ความช่วยเหลือชายชราอายุ แปดสิบเอ็ด ปีที่มีอาการหลงหลงลืมลืมหลังได้รับแจ้งจากเจ้าของร้านขายเครื่องดื่มริมถนนสุขประยูร ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองฉะเชิงเทราว่าพบเห็นคุณตาขับรถกระบะผ่านหน้าร้านอยู่หลายรอบ เมื่อซักถามก็พบว่ามีอาการสับสนพูดคุยไม่รู้เรื่อง เมื่อตำรวจซักถาม คุณตาบอกว่าขับรถมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อตามหาพี่ชายที่จำชื่อและนามสกุลจริงไม่ได้ นอกจากนี้ยังพบว่าคุณตาพกเงินสดและสมุดบัญชีธนาคารอีกหลายเล่ม เกรงว่าอาจตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ จึงได้พาคุณตาไปที่โรงพัก ก่อนจะประสานกับตำรวจท้องที่ตามที่อยู่ของคุณตาเพื่อให้ญาติมารับตัวต่อไป พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสมเด็จพระสันตะปาปาทรงวิงวอนให้อิสราเอลและกลุ่มฮามาสยุติการสู้รบ กลับมาติดตามข่าวกันต่อค่ะ ที่ชุมชนคลองท้ายเมือง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ชาวบ้านพากันแตกตื่นเนื่องจากน้ำในคลองบางจุดเปลี่ยนเป็นสีเขียวมรกต ขณะที่บางจุดกลายเป็นสีน้ำเงิน ต่อเนื่องมาประมาณ สาม วันแล้ว หวั่นเกิดอันตรายหากมีสารเคมีปนเปื้อนและไหลออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เก็บตัวอย่างน้ำในคลองไปวิเคราะห์ พร้อมสำรวจตรวจสอบโรงงานต่างๆที่ตั้งอยู่ใกล้เคียง แต่ยังไม่พบความผิดปกติ เบื้องต้นสันนิษฐานอาจมีคนทำส่วนประกอบของสี หรือผงเปลี่ยนสีน้ำปนเปื้อนลงคลองสาธารณะ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ประมุขแห่งคริสตจักรโรมันคาทอลิก ทรงตรัสที่จัตุรัสเซนต์ปีเตอร์ในนครวาติกันในวันนี้ โดยทรงเรียกร้องให้อิสราเอลและกลุ่มฮามาสยุติการสู้รบ และทรงขอให้กลุ่มฮามาสปล่อยตัวประกัน สองร้อยสามสิบ คน ที่ถูกจับไปอยู่ในฉนวนกาซาเป็นอิสระ นอกจากนี้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงแสดงความเป็นห่วงต่อชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาที่กำลังขาดแคลนสิ่งของที่จำเป็นหลายอย่าง และทรงขอให้มีการเร่งความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ชาวปาเลสไตน์ด้วย ด้านนายอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการองค์การสหประชาชาติ ที่อยู่ระหว่างการเยือนประเทศเนปาล ได้เรียกร้องให้มีการหยุดยิงในฉนวนกาซาเช่นกัน และปล่อยตัวประกันทั้งหมดเป็นอิสระโดยไม่มีเงื่อนไข เพื่อให้กระบวนการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาสามารถดำเนินการได้ หมดเวลาของข่าวเด็ดภาคดึกแล้วค่ะ กลับมาติดตามข่าวช่วงต่อไปในรายการเช้าข่าวเจ็ดสี เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ สำหรับคืนนี้สวัสดีค่ะ